กราบสบายดียามเช้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
อย่าลิมาพี่ลูกล่ะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป่ายุง
ว่าดังๆว่าดังๆ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป่ายุง
ล่ะเอาน้องอยู่เฮือนบ่ สบายดีเด้อพี่น้องทางลาวเฮา สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทย เว้าภาษาอังกฤษว่าได้ก็ละสบายดีนะ
สวัสดี
เว้าภาษาอังกฤษว่าได้ก็น้องบูม Hello บ่
Hello hi ยายา
Hello hi
Hello ก็ได้ hi ก็ได้
Hello นั่นนี่บ่
Hello hi
Hello ทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง ป้าเมาฮัดเว้าถามหลานได้พี่น้องถามหลาน ป้าเมาหูจักแต่ภาษาลาวกับภาษาไทยเนาะ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวสวัสดี เด้อพี่น้องทางฝั่งไทย Hello พี่น้องทางต่างประเทศ อีหลาอีหลาเอาน้องอยู่เฮือน โอ้ดีเนาะซื้อรถเข็นมาได้ดนตรีพร้อม โอ้ ซื้อรถเข็นมาให้น้องบอสเมื่อวานนี่ หิวมากพี่น้องเอ้ยหลังจากมาตั้งแต่
ขี่รถจักรกันดีกว่า
แม่นเจาะน้ำให้อันน่ะเจาะน้ำให้แม่เบ้า น้องบอสได้เกิบคู่ไหมผุนฮักก็ใส่เกิบเป็นเถื่อทำอิฐ หรือว่าครั้งแรกพี่น้องพัดแต่เกิดมา ซื้อก็ซื้อผ้าๆได้แบบนี้แหละมา ไปซื้อได้อัน ได้ ติดตั้งให้แม่เบ้าวาน น้องบอสน้องบอสน้องบอสเลี้ยวมาลูกเลี้ยวมา น้องบอสโอ้แม่นแม่แพงบ่ท่านช่วยหน้าให้บ่นี่ บ่ลูก โอ้ ใส่น้องหลาเด้น้องหลาเบิ่ง น้องหลามาวังนี้
เอ้ย
เอ้ยเฮ็ดหยังอ่ะนะเอ้ยเอ้ยเฮ็ดหยังอ่ะนะ เอ้ยเพิ่นตาหยังอ่ะนะ โอ้ย
ไม่ไปได้
ยามมื้อเช้าให้เบิ่งมื้อนี้มื้อนี้สิได้ดำนาพี่น้องเอ้ยสิออกดำนาซอยปลาดำกำลังเตรียมโตเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
กินแล้วลูกเขานะ
ยัง
ไปบ้านกินนะแม่ ไปแม่ มัน
แกงหน่อไม้อีกเลย
แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ หิบกินหิบกินมันช่วยเติบแล้วได้นี่ ให้อีหลาเอาน้อง ละเบิ่งห้านน้ำเด้อล่ะ มีคนมาซื้อของเอิ้นเด้อลูกเด้อ ป้าเมามาสู่เอาร้านสาวออกเมื่อดำหน้าสวยป้าดำ ส่วนไอ้กัปตันน่ะออกเมื่อแล้วแต่เช้าพู ปั้นกับยังกับปั้นรถร้อยเอ้ย ปกติเพิ่นเมื่อพร้อมอ้ายได้มื้อนี้สงสัยอ้ายเมื่อแต่เช้าๆแห้ง จังบ่บ่ทันอ้าย
ถ้าตื่นสวย
โอ้เพิ่นตื่นสวยมื้อนี้
มันนอนค่ะ
เออ
มันฝนตกมันนอน
มื้อนี้ตื่นสวยมันนอนคักเพิ่นว่า น้องบูม
เจ้ากินอะไร
กินแล้ว ป้าก็ กินกับปลากระป๋อง ปั่นยามเช้า น้องบูมปั่นปั่นเช้ากับแกงหน่อไม้ไหลแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ปั่นยามเช้าเนาะ ปั่นพออุ่นท้องแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก หยิบกินลูก มื้อนี้มักโม่เฮาอัน มักโม่ใหญ่ เบิ่ง มันแม่นแท้บ่มักโม่ใหญ่พัดสิว่า เพิ่นหยอกน้องเพิ่น Happy birthday to you Happy birthday to you เบิ่งนี่นะพี่น้อง นักนักมักโม่ใหญ่ได้ หิว เอามาเมื่อวานนี่ <coughs> โอ้นี่บ่ Happy birthday to you น่ะ ใส่ น้องบอสดีใจบ่ลูกดีใจบ่ ดีใจบ่ลูกได้โหลด จ้าเอ จ้าเอจ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอจ้าเอ
อยู่ในเกาะนะมันขี้มีหยังบางอย่างมันกะขี้
แนมเบิ่ง
ขี้แข็งแข็งแดะ
เมื่อนี้อากาศดีฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ ตกแต่ว่า ตกแต่ว่าบ่แห้งตก ตกดนอยู่แต่ว่าบ่แห้ง พอดีเปื้อนนั่นแหละ หน้าปลาเมา บ่มีน้ำ เบากัปตันออกไปเบิ่งเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ก็ยังลิ้นไปปล่อยอยู่พี่น้อง ป้าเมากำลังกำลังถาน้องบูมอยู่ตอนนี้เนาะ ได้เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมยามเช้าๆ ต้นไม้กะเขียวกะจี้ดีพี่น้อง งามเนาะ ฮอดฤดูฝนกะสิงามแน่ต้นไม้ต้นตอกก็ได้ ต้นบารมี สาว แพงเพิ่นซื้อมาปลูก ซื้อมาจากพี่น้องมัน ทางซานุมานเนาะ ซานุมานก็อยู่ฝั่งนั่นเนาะฝั่งไทย
โอ้ยมันนั่งลงเต็มที่ นี่ไหลครับ
สบายดีเคยเฒ่า
สบายดีพี่น้องอันนี้ก็เตรียมตัวเป็นข้าวบอยเนาะออกดำหน้าเดี๋ยวพวกแม่ไปเลี้ยง ไอ้หมาเด้ <laughs> ข้าวบอยอยู่แต่ข้าวบอยไปดำหน้าพี่น้องเอ้ย
นึกว่าไปเลี้ยงม้า มีม้าให้เลี้ยงอยู่บ่พ่อจัว
คันทหารหมามันก็สิมีอยู่
ม้ากับเขาอัน บ่ค่อยเห็นเนาะตะกี้นะเห็นแต่ปลาเมายังน้อยนะ แต่ปลาเมายังน้อยนะเขาเจ้าสิเลี้ยงม้าไว้ขี่ ไว้ขี่ไปหันไปหนีเนาะบ่มีรถเด้สมัยตะกี้ แต่เลี้ยงม้าขี่ ขี่ไปบ้านนั่นบ้านนี่ปลาเมาเคยเห็น อุ้ยแล่นกกกมาย่านจนสั่นจนเส้นพอแล้ว เอิ้นพี่น้องกินข้าวนะไม่ลูก
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
<laughs> หลานสาว กินข้าวแกงหน่อไม้อย่างเดียวหมอบ่อยากปานใดแล แกงหน่อไม้อีกแล้วเพิ่นว่า แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่ น้องว่าอันนี้ได้สะ ไปกินน้ำเอื้อยนะแม่ลูก
มาเฮ้
มันบ่แซ่บ
เย่
โอ้ยอย่าเห็ดนั่นน่ะลูกไผจีเวเววะวะ ไม่งามเลยนะ ไม่งามเลยนะลูก ยิ้มหน่อยสิ
ไม่เห็น
หันหน้าขึ้นยิ้มหน่อยสิ
ไหน ไม่เห็นจะยิ้มเลย
ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มตามผม
ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้ม
ยิ้มให้ให้อัน
ยิ้มตาม
ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งแน่งามบ่อีหลา
อืม
อีหลางามบ่ งามบ่แขวบ่มีนะพี่น้อง
หันไปหาเอียบูสุดแถวเดียวอยู่
หัน เอ๊ะ
หันไปหาเอียบู
ก็มีแล้วแขว
เออบุ้มแขวงามเด้
กับ
เขาบ่กินขนมคือเพิ่น
เอบูมตีกับเอาเอบูมตี
บ่นะอยากเอาอีหลาให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
อยากเอาคนแขวบ่มีนี่ให้พี่น้องเบิ่ง
ย มา
อีลาได้ขายของดีอยู่บ่อยู่เฮือนน่ะมามาสัมภาษณ์เบิ่งแหน่ ได้ขายดีอยู่บ่ลูกขายของอยู่เฮือน
ถ้าคำว่าดี
ขายของบ่ดี คือกินขนมหลายแท้สะ
ถ้าเฟยอยากชอบ
ฮะ
อยากชอบ
อีลาชอบ
อืม
ขายของบ่ดีสิเอาเงินนะใส่ไปซื้อบัดนี้
ก็ทำงานตี
ทำงานหยัง
ทำหน้าที่หยดเดียวกัน
ทำงานหยังมันบ่มีงาน
มันก็มีงานเยอะ
งะงานหยัง
งาน
ไปรับจ้างดำนาไปเถอะแม่ <laughs> ไปเถอะแม่อีหล่ะฮะ
ให้ผู้ใหญ่นั่น
ฮะ
ให้ผู้ใหญ่เห็ด
ให้ผู้ใหญ่เฮ็ด
อืม
ให้อีหล่าแล้วไปคนกะรับจ้าง
บ่นะ
ไปเด้อ
บ่นะ
กินขนมเก่งกินขนมจุดแขวเหียนไปเฮ็ดงานบัดนี้ เด้อ
บ่นะบ่นะ อย่าบวมนางแขว
เอ้ยบูมแขวงามเด้มันสิกินหลายคือเพิ่น เอ้ยบูมแขวงามเด้ น้องบอสน้องบอสดีเด้สลูกโอ้ยได้เกิบงามได้หลุดงาม
บ่มีแขว
น้องน้องบอสยังแขวบ่ปง
ยังบอกบ่เป็น
น้องบอส แม่บ่แม่ยังบ่สวยหน้าให้น้องเลย มื้อนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นมื้อพิเศษได้เพิ่นได้นั่งรถ กูมื้อน่ะเมบอยู่ลอยอยู่
เอ๊ะ
เอ้า เอ้า <laughs>
จะเอกอะไอ
ใจ เอาผ้าอ้อมมาลูกสิเสร็จอันนั้นให้น้องเสร็จน้ำลายให้น้อง ในเฮือนไปลูกล่ะ เบิ่งคลิปสบายสบายอยู่เฮือนพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ละ Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดไผพะชิวา
เฮ้ยบ่ทัน ล้างหน้า สบายดีพี่น้อง
<laughs> วันเกิดไผพะชิวาเนาะพี่น้องห้องเล่นๆซื่อๆ
มาเก็บมาเก็บหลังบ้านเลย
สาวแพงสาวแพง
ยัง
สบายดีหน่อยใส่
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นฮักก็อาบน้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันทาแป้งแต่งโตซ้ำ เจ้าก็ไปแต่งไวๆสิค่อยจะไปเมื่อนาแล้วเด้อ จะไปเมื่อนาแล้วเด้อแม่แพงเอ้ย น้องบอสหั่นนะ หน้าน้องบอสหั่นนะ ยิ้มยากแค่น้องบอสนี่ บ่คืออีหลาเนาะอีหลาเนาะ ยิ้มหน่อยสิอีหลา
ไม่ยิ้ม
ยิ้มหน่อยสิ
ไม่ยิ้ม
ทำไม ยิ้มให้เบิ่งหน่อย สุดท้ายก็สิกล่าวคำว่า ล่าเลยเนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มันแกะตั้งแบบ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง สาว แพงเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะทำคลิป ทำคลิปต่อๆไปอีก เมื่อนี้พวกเฮาสิออกเมื่อหน้าดำหน้าสอยปลาดำก่อน หันหน้ามาลูกละหันหน้ามาใส่กัน หันหน้ามาใส่น้องงามๆสำบายดีสำบายดีเอาสำบายดีก่อนลูกสำบายดี
สบายดี
โอเค